ทราบกันนะครับท่านผู้ชมฮะหลังจากแจ้งกันไปแล้วว่าประทุกันมาสามวัน เมื่อวานนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นวันฟังคำตอบนะครับสายๆ 11 โมงโดยประมาณ
ค่ะ
ผู้อาศัยอยู่ที่นนทบุรีนะครับก็คือชาวนนทบุรีไม่ว่าจะเป็นที่บางบัวทองบางกรวยบางใหญ่ไทรน้อย ห้าร้อยกว่าคนนะครับท่านผู้ชมฮะ ไปที่ศาลากลางจังหวัดนนทบุรีเพื่อไปฟังคำตอบนะฮะฟังเสียงบรรยากาศดูนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าเราไม่ถูกใจกับคำพูดของตอนนี้ทำให้เกิดการแตกแยกนะคะไม่มีมาตรการชัดเจนไม่มีระยะเวลาที่จะบอกเราเลยว่าเราจะต้องอยู่กับน้ำไปเท่าไหร่แล้วก็การเยียวยาอะไรทุกอย่างนะคะตอนนี้บอกว่าให้เรารับเท่ากับคนอื่นไม่มีความยุติธรรมเราก็ให้เรารองรับนะคะแล้วก็ทางคนทางผู้ว่าของของผู้ว่าของกทมไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าของเราเองไม่เคยให้ความชัดเจนกับเราเลยให้เรารองรับน้ำอยู่เช่นนี้ใช่ไหมคะรองรับน้ำแต่ไม่ให้มาตรการอะไรที่จะมาเยียวยาเราเราต้องขอถุงยางชีพเองซึ่งบางที่บางที่นั้นต้องเข้าไปดูพวกคุณจะเห็นว่าน้ำไม่เคยลดแต่บางครั้งคุณไปเคยไปเยียวยาไปดูแลไหมไปดูแลความเดือดร้อนของพวกเขาไหมว่าเขาได้กินดีอยู่ดีเหรอที่เขาต้องรองรับน้ำให้กับคนกรุงเทพแล้วคนกรุงเทพทำกับเราอย่างนี้เหรอเรามีพระคุณกับคุณแต่พวกคุณเรียกร้องพอเราออกมาเรียกร้องพวกคุณก็ว่าเราเป็นจำเลยสังคมต้องเอาน้ำมาไว้ที่เราแต่ไม่เคยเยียวยาไม่เคยดูแลเราไม่เคยให้ความชัดเจนกับเราเลยว่าเราต้องอยู่น้ำเท่าไหร่คุณรู้ไหมว่าตอนนี้ลูกเราก็ไม่ได้อยู่กับเราญาติเราก็ไม่ได้อยู่กับเราเพื่อนเราก็ไม่ได้อยู่กับเราความเดือดร้อนความอะไรทุกอย่างไม่อยู่กับเราทุกอย่างพอเนี่ยเรียกร้องของเรานะที่ยื่นไปแล้วนะ
ถ้าถ้าวันนี้ไม่ไม่ได้อย่างที่ต้องเอ่อที่เรียกร้องจะทำอะไร
ก็จะเรียกเราก็จะเรียกร้องต่อไปแล้วเราก็จะต้องให้ชัดเจนภายในวันนี้เพราะพูดมามากแล้วผู้ใหญ่พูดมามากแล้วเราจะไม่รอต่อไปเราอยู่กับน้ำมาเป็นเดือนๆแล้วเราไม่รอแล้วเราขอความชัดเจน
นี่ครับทุกผู้ชมฮะ เป็นบรรยากาศบางช่วงบางตอนนะครับมีป้ายแสดงความเป็นตัวตนที่มาจากเขตอำเภอไหนของจังหวัดนนทบุรี อย่างที่ได้เห็นเนี่ยนะครับทุกผู้ชมฮะ ป้ายก็ต่อว่าต่อขานกรุงเทพมหานครซะเป็นหลักเนี่ยนะครับทุกผู้ชมฮะรวมถึงภาครัฐด้วย
ค่ะ
ก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะบรรยากาศนั้น ค่อนข้างจะตึงเครียดเป็นอย่างยิ่งเพราะชาวบ้านก็มากันมากนะครับ สี่ห้าร้อยคน บางคนนี่ก็ดุเดือดถึงขนาดว่าถ้าตกลงกันไม่ได้จะยกขบวนไป พังกันกั้นน้ำหลายจุดที่คลองมหาสวัสดิ์ และก็รวมถึงแนวถุงทรายหรือว่าบิ๊กแบ็กบริเวณทางหลวงสามสี่ศูนย์ บางบัวทองสุพรรณบุรีซึ่งมีการกู้ถนนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ บรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็นนะฮะข้อเรียกร้องหลักก็คือ การเปิดประตูระบายน้ำณบริเวณคลองมหาสวัสดิ์ทุกประตูเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งเมตร
ค่ะ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นประตูระบายน้ำ ตรงคลองมหาสวัสดิ์ที่คลองทวีวัฒนา
ใช่
ซึ่งเราก็นำแสดงให้ท่านผู้ชมได้เห็นเมื่อวานนี้ว่าเปิดห้าสิบเซน
ค่ะ
หรือประตูระบายน้ำอื่นๆเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะที่อยู่ในแนวคลองมหาสวัสดิ์ไม่ว่าจะเป็นคลองขุนศรีบุรีรักษ์ นะฮะคลองซอยแล้วก็คลองควาย แล้วก็รวมถึงบริเวณบางกรวยติดกับบางพลัดซึ่งจะมีคลองอยู่สามคลองนะฮะก็คือคลองบางบำรุคลองบางพลัดและก็คลองบางอ้อ นะครับ บรรยากาศก็ตึงเครียดอย่างที่บอกกันท่านผู้ชมนะฮะจนกระทั่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีนั้นพยายามจะเข้าชี้แจงครับน้องไบร์ทฮะ
ค่ะ แล้วก็
โดยเปิดห้องประชุมชั้นห้า
อืม
ให้ตัวแทนอำเภอละสิบคน แล้วก็รวมถึงชาวบ้านจากกทมขึ้นไปทำการหารือเพื่อหาทางออกร่วมกับหน่วยงานที่รับผิดชอบ ทั้งผู้แทนจากกระทรวงคมนาคม จากกรมชลประทานใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมง ไม่สามารถหาบทสรุปได้นะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะชาวบ้านก็เรียกร้องเพิ่มเติมอีกหลายข้อ บางส่วนก็มีความคิดความเห็นที่ไม่ตรงกันจนเกิดการโต้เถียงกันอย่างรุนแรง ซึ่งทำให้ไม่สามารถหาข้อยุติ อย่างท่านผู้ว่านนทบุรีเนี่ยก็บอกนะว่ากรุงเทพมหานครได้มีหนังสือกลับมาถึงจังหวัดนนทบุรี ว่าจะดำเนินการตอบสนองข้อเรียกร้องของชาวนนทบุรีซึ่งไปเรียกร้องแล้วก็มีการไปคุยร่วมกันที่สปภเนี่ยนะฮะ อย่างเช่นที่เรียกร้องให้เปิดประตูระบายน้ำทุกประตูที่คลองมหาสวัสดิ์ขึ้นเป็นหนึ่งเมตรเนี่ย กรุงเทพมหานครตอบเป็นหนังสือกลับมาว่า จะเปิดแบบเป็นขั้นบันไดน้องไบรท์
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการเปิดไปก่อนก็คือประตูระบายน้ำขุนศรีบุรีรักษ์ประตูระบายน้ำคลองควาย แล้วก็ประตูระบายน้ำคลองซอยเนี่ยค่ะ จะเปิดแบบขั้นบันไดคือเปิดจาก ห้าสิบ เซนเป็น เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรก่อน
อืม
แล้วก็จะประเมินผลกระทบที่จะเกิดขึ้นภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ถ้าหากว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้เนี่ยก็จะพิจารณาเปิดช่องประตูระบายน้ำเพิ่มขึ้นอีกตามความเหมาะสมแต่ว่าประตูระบายน้ำคลองทวีวัฒนาเนี่ยค่ะทางกรุงเทพมหานครยืนยันว่ายังจะต้องเปิด
นะฮะ
ห้าสิบ เซนติเมตรก่อน เพราะว่าอาจจะเกิดผลกระทบเป็นวงกว้างได้นะคะ แล้วน้ำมันอาจจะขยายไปถึงถนนเพชรเกษมแล้วก็บริเวณต่อเนื่องได้ ถ้ากรุงเทพไม่ได้รับผลกระทบเนี่ยก็จะยอมเปิดเพิ่มขึ้น
อ่าอันนี้คือที่กทมแถลงในช่วงเวลาต่อมา
ใช่ค่ะ
แต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นช่วงของการพูดถึงข้อตกลงเมื่อวันก่อนเนี่ยนะฮะ ลองไปฟังบรรยากาศในห้องประชุมอันนี้ประธานระบายน้ำของสปภนะคุณวีระวงศ์แสงนาคลองฟังดูฮะ
เราเชื่อว่าคนกทมทุกคนยินดีที่จะแบ่งเบาภาระของเรา และเต็มใจอย่างยิ่งเพราะเขาเห็นความเดือดร้อนของเราเราดูได้จากการช่วยเหลือของเขาจากการบริจาคของเขานั่นคือเขาแชร์ความทุกข์กับเรา แต่ตรงนี้ผู้ใหญ่ทำอะไรกันอยู่คะ เราอยากถามตรงนี้ว่าท่านทำอะไรกันอยู่ คุณมองประชาชนของคุณที่ได้จากภาษีกินเงินเดือนที่ได้จากภาษีของเราคุณมองความทุกข์ของเราได้ยังไง คุณตอบคำถามพวกนี้เราได้ไหม คุณเป็นนักวิชาการทุกท่านคุณลงพื้นที่จริงหรือเปล่า คุณนั่งเทียนเขียนหรือเปล่าคุณนั่งเทียนวิจารณ์หรือเปล่าใครๆก็ทำได้ตำราทุกเล่มบอกคุณได้หมดแต่ภาคปฏิบัติมันไม่ใช่ คุณถามคนลุ่มแม่น้ำจริงๆเขาอยู่กันมาตั้งแต่ลืมตาดูโลกนะเขาเห็นน้ำเป็นยังไงเขารู้ว่าน้ำมาเป็นยังไงเขาวัดระดับน้ำทุกกระเบียดนิ้วเขามีเวลาเตรียมตัว ทุกบ้านทุกหลังที่อยู่ริมแม่น้ำเขามีเรือทุกลำเขาไม่ร้องขอ
ทีนี้เนี่ย เราอยากให้เป็นผลในรูปธรรม ว่าเก้าประตูนั้นมีคลองบัวคลองควายอะไรก็แล้วแต่นะครับเก้าประตูในคลองมหาสวัสดิ์ประตูเล็กๆเก้าประตูนั้น ปรากฏว่ามันกั้นน้ำ ไม่ให้ไหลไปไหลออกไปน้ำเจ้าพระยาไปทางกรุงเทพมันกั้นทำให้ฝั่งนนทบุรีเนี่ยอำเภอบางใหญ่บางบัวทองบางกรวยไทรน้อยท่วม ประเด็นคือว่าเป็นไปได้ไหม ว่าเปิดถ้าเปิดห้าสิบเมตรนะห้าสิบเซนเนี่ยเอาคันกั้นน้ำกระสอบทรายออกไป นะครับ ถ้าคุณไม่เอากระสอบทรายออกไปอันนี้เป็นอำนาจของผู้ว่าหรือกรมชลด้วยนะครับผมเข้าใจว่าอธิบดีกรมชลนั่งอยู่ด้วยถ้าจำไม่ผิดนะฮะเสื้อขาวนะครับ นะฮะอ่าถ้าท่านเปิดห้าสิบเซน ท่านต้องเอากระสอบทรายออกไปให้น้ำมันไหลออกไปห้าสิบเซนจริงๆไม่ใช่เปิดห้าสิบเซนแล้วน้ำไม่ไหลเลยเพราะกระสอบทรายกั้นอยู่นะครับท่านอธิบดีกรมชล ผมก็ปรากฏว่าตัวแทนผู้ว่าไม่มาก็อยากจะฝาก ไปถึงตัวแทนผู้ว่ากทมนะครับไม่ใช่ตัวแทนผู้ว่านนทบุรีนะครับ
การบริหารจัดการน้ำในระยะนี้นะผมจะบอกให้นะครับเป็นในระยะสั้นที่ท่านต้องมีโครงการแผนงาน มีนโยบายที่ชัดเจน คุณจะบอกว่าคุณจะแก้เหมือนสิบปียี่สิบปีก่อนในระยะยาวออกตรงนั้นออกตรงนี้ผมถามว่ามันจะออกเลยนะมันมหาศาล คุณต้องแก้โดยเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยน attitude ใหม่ ตัดคลองได้ไหมไม่สูบออกได้ไหม คลองตรงไหนมันคดมันเคี้ยวอย่างที่คุณบอกคุณไปตัดได้ไหมเชื่อมต่อน้ำมันออกเร็วได้ไหมชาวบ้านเขาเดือดร้อนเห็นใจเถอะครับนะครับ หรือ นะครับระยะยาวอย่างที่พี่เขาบอกคุณก็สร้างไปทำไปทำอะไรอย่าให้มันท่วมในปีถัดไปปีนี้ผมว่าทุกคนแหละครับยอมรับได้น้ำท่วมเพราะมันมาฉับพลันเราไม่เคยเกิดแต่ปีหน้าอย่าเกิดนะครับผมว่าถ้าเกิดปีหน้าเราคงคนนนทบุรีต้องบริหารจัดการเองใช่ไหมครับ นะครับ แล้ว แล้วก็เอานนทบุรีเนี่ยเป็นที่รองรับน้ำให้สมใจคุณนะครับเอาเป็นแก้มลิงไปใช่ไหมครับ ก็มีข้อเรียกร้อง
นี่ครับบางบรรยากาศบางช่วงบางตอนนะฮะ อย่างที่เห็นนะอันนี้ตัวแทนของอำเภอไทรน้อย นะฮะบรรยากาศก็จะเป็นอย่างที่ว่านี่แหละครับ ค่อนข้างจะตึงเครียดแล้วก็แสดงความไม่พอใจทั้งจังหวัดนนทบุรี แต่ทำนองว่าทำไมผู้ว่าหรือผู้เกี่ยวข้องของนนทบุรี ไม่เป็นตัวแทนความเดือดร้อนของคนนนทบุรีเรียกร้องหรือต่อรองกับกรุงเทพมหานครอย่างที่ควรจะเป็น และสุดท้ายก็คือต่อว่ากรุงเทพมหานครเองในทำนองว่าปกป้องแต่ตัวเอง ทำให้คนนนทบุรีเดือดร้อน ใช้เวลาไปยาวนานครับทุกผู้ชมฮะแม้กระทั่งในช่วงที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีชี้แจงบทสรุปที่ได้จากกทม ลองฟังบางช่วงที่ผู้ว่าชี้แจงบทสรุปนะฮะ
เขาพร้อมที่จะ ปรับเปิดเปิดประตูระบายน้ำจากห้าสิบเซนเนี่ยซึ่งเดิมเปิดแล้วห้าสิบเซนเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นอีกนะครับแต่ว่าไอการเพิ่มขึ้นของเขาเนี่ยนะครับขออนุญาตเพิ่มขึ้นเป็นแบบขั้นบันได นะครับจากห้าสิบเซนไปถึงเมตรหนึ่ง ประตูไหนนะครับซึ่งมีอยู่เจ็ดประตูหรือแปดประตูอะไรก็สุดแล้วแต่เนี่ยประตูไหนขึ้นได้นะครับถึงเจ็ดสิบเซนเขาเปิดเลยเจ็ดสิบเซนหรือแปดสิบเซนหรือเก้าสิบเซนโดยเปิดแล้วก็จะขอประเมินว่าหลังจากเปิดแล้วเนี่ยมันส่งผลกระทบอะไรมากไหม ถึงเขาสามารถบริหารจัดการได้หรือไม่นะครับและ นะครับอันนี้ในที่ประชุมนะและถ้าเปิดแล้วถึงแม้เปิดสูงนะเมตรหนึ่งยังไม่ส่งผลกระทบมากมายซึ่งเขาอาจจะเปลี่ยนนิดหน่อยเนี่ยเขาก็จะเปิดเพิ่มให้อีกอันนี้ในที่ประชุมนะฮะ
ผู้ชมฮะ ปรากฏว่าแทนที่ผู้ว่านนทบุรีชี้แจงเสร็จแล้วทุกอย่างจะคลี่คลาย กลับกลายเป็นตรงกันข้ามเพราะเกิดความวุ่นวายขึ้น
คือชาวบ้านหลายกลุ่มไม่ค่อยจะพอใจนะคะแล้วก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปคือทุกคนเนี่ยต้องการฟังคำชี้แจงที่ชัดเจนนะคะจนกระทั่งท่านผู้ว่าเนี่ยไม่สามารถอธิบายรายละเอียดได้จนจบ และทางชาวบ้านเองก็ประกาศด้วยบอกว่าเดี๋ยวบางส่วนเนี่ยจะเคลื่อนพลไปรวมตัวกันและจะไปดูประตูระบายน้ำริมคลองมหาสวัสดิ์ด้วยบางส่วนก็เรียกร้องเลยบอกให้ผู้ว่านนทบุรีเนี่ยลาออกเพื่อรับผิดชอบนะคะ
จังหวะเวลานั้นเนี่ยนะฮะโฆษกสปภ รองผบตรนะครับพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญก็เดินทางมาถึงในพื้นที่พอดีเนี่ยนะฮะ ซึ่งก็ได้ขอให้มวลชนนั้นรอการเจรจาอยู่ด้านล่างแล้วก็เร่งขึ้นไปประชุมร่วมกับทางจังหวัดบนห้องประชุมชั้นห้าของจังหวัดนนทบุรี จนกระทั่งโฆษกสปภพงศพัฒน์พงษ์เจริญ พร้อมด้วยผู้ว่านนทบุรี ลงมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งที่หน้าศาลากลาง คราวนี้เนี่ยนะฮะ คุณพงศพัฒน์เป็นคนประกาศว่าทางกทมยินยอมให้เปิดประตูระบายน้ำเพิ่มเป็นหนึ่งเมตรนะฮะ
เปิดประตูระบายน้ำ
โดยที่คุณพงศพัฒน์กับผู้ว่าชี้แจงว่า ก็ได้ดำเนินการตามคำร้องขอของชาวบ้านสี่ข้อก่อนหน้านี้
ข้อแรกก็คือเรื่องการเปิดประตูระบายน้ำริมคลองมหาสวัสดิ์เนี่ยค่ะทางคุณพงศพัฒน์บอกว่ากรุงเทพมหานครยืนยันว่าจะเปิดเป็นหนึ่งเมตรทันทีภายในวันนี้
ก็หมายถึงเมื่อวานนี้
ค่ะข้อที่สองก็คือเรื่องที่ขอให้ซ่อมคันกั้นน้ำริมคลองแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ขุดลอกคูคลองทุกแห่งเพื่อเร่งการระบายน้ำเนี่ยจะเริ่มได้ในวันพรุ่งนี้ก็คือในวันนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
โดยกรมชลประทานเนี่ยจะเป็นผู้รับผิดชอบในการขุดลอกคลองทั้งหมด ข้อสามการติดตั้งเครื่องสูบน้ำตามที่ชาวบ้านร้องขอเนี่ยค่ะคุณพงศพัฒน์ก็บอกว่าล่าสุดอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำเนี่ยส่งเครื่องสูบมาช่วยแล้วทั้งหมดสองร้อยเครื่อง
อืม
และทางจังหวัดเองเนี่ยก็ยังจะทำหนังสือไปถึงกรมทางหลวงแล้วก็กรมทางหลวงชนบทด้วยให้มาช่วยติดตั้งเครื่องสูบน้ำกู้ถนนในพื้นที่ที่รับผิดชอบ และข้อสุดท้ายข้อที่สี่ที่ชาวบ้านเรียกร้องเรื่องของการให้จังหวัดนนทบุรีเป็นพื้นที่ภัยพิบัติกรณีพิเศษเนี่ยค่ะคุณพงศพัฒน์ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยส่งหนังสือให้สปภ.พิจารณาอยู่
นะฮะ แต่ประเด็นสำคัญอยู่ตรงที่คุณพงศพัฒน์ประกาศว่ากทมยอมให้เปิดประตูระบายน้ำเพิ่มเป็นหนึ่งเมตรแล้วทุกประตูที่คลองมหาสวัสดิ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะชาวบ้านส่วนหนึ่งก็พอใจแต่ยังไม่เชื่อใจ
ใช่
ก็ประกาศให้จังหวัด นำไปดูประตูระบายน้ำที่คลองมหาสวัสดิ์ว่าเปิดจริงอย่างที่ยินยอมหรือไม่มีรายงานข่าวในมติชนแล้วก็ข่าวสดเนี่ยนะฮะว่าช่วงเวลาที่คุณพงศพัฒน์ไปถึงเนี่ย มีการโทรศัพท์หารือกับนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร
ใช่มีรายงานว่ารัฐมนตรีนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เนี่ยนะคะโทรมาหาคุณพงศพัฒน์สอบถามว่าชาวบ้านต้องการอะไรพลตำรวจเอกพงศพัฒน์ก็แจ้งว่าต้องการจะให้เปิดประตูกรุงเทพทุกบานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะหนึ่งเมตรจากนั้นนายกรัฐมนตรีก็มีการประสานกับทางผู้ว่ากทมให้เปิดประตูระบายน้ำโดยได้รับแจ้งว่ากรุงเทพเนี่ยพร้อมเปิดหนึ่งเมตรทุกประตูแต่ทีแรกเนี่ยบอกว่าภายในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาก็คือเที่ยงคืนแต่ทีนี้ชาวบ้านเนี่ยไม่ยอมบอกว่าให้เปิดทันทีซึ่งทางกรุงเทพมหานครก็ตอบกลับว่าเดี๋ยวจะเปิดให้ทันที
ครับ ก็คือภายในหกโมงเย็น
ค่ะ
นะฮะ จากนั้นเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะในช่วงเวลาใกล้เคียงกันก็คือประมาณ ห้าหกโมงเย็นเนี่ยนะครับ มันก็เกิดบรรยากาศสองบรรยากาศนะครับ บรรยากาศหนึ่งเนี่ยนะฮะคณะของผู้ว่านนทบุรีและชาวบ้านเดินทางไปถึงประตูระบายน้ำคลองควาย ประตูระบายน้ำคลองขุนศรีบุรีรักษ์และประตูระบายน้ำคลองซอยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ ก็อย่างที่บอกเนี่ยนะฮะ ว่า นี่คือคลองมหาสวัสดิ์นะฮะ นี่คือคลองทวีวัฒนาซึ่งมีตัดอยู่กับคลองมหาสวัสดิ์ นี่คือประตูระบายน้ำคลองทวีวัฒนานะฮะ แล้วก็คลองซอย นะครับคลองขุนศรีบุรีรักษ์แล้วก็คลองควาย
ค่ะ
สามคลองเนี่ยฮะท่านผู้ชมฮะที่ถัดเข้ามาในเขตกรุงเทพมหานคร ปรากฏว่าไปถึงเนี่ยเกิดความวุ่นวายขึ้นอีกเพราะ คณะผู้ว่าซึ่งนำชาวบ้านไปถึงสามประตูระบายน้ำที่ว่านี้ ไปพบว่า ยังเปิดอยู่เจ็ดสิบห้าเซน ไม่ใช่หนึ่งเมตรตามที่ตกลงกันเอาไว้ ตัวแทนชาวบ้านก็ไม่พอใจ แล้วก็หันไปต่อว่าผู้ว่านนทบุรีอย่างรุนแรง ว่าทำไมถึงมาหลอกอะไรอย่างนั้นเนี่ยนะฮะ นี่เป็นบรรยากาศตอนที่เอาเรือไปดูที่ประตูระบายน้ำสามประตูที่ว่านี้ครับทุกผู้ชมฮะ ท่านผู้ว่านนทบุรีก็เลยต้องรีบโทรศัพท์ติดต่อไปยังกทม ก่อนจะหันมาบอกกับชาวบ้านว่า นี่ฮะว่า
กรุงเทพมหานครยังไม่เปิดประตูระบายน้ำหนึ่งเมตรทุกประตูเป็นการเข้าใจผิดกันตกลงจะเปิดเอาไว้ที่ระดับเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรก่อนแล้วลดระยะเวลาการประเมินทีแรกบอกว่าจะขอดูสี่สิบแปดชั่วโมงใช่ไหมคะก็บอกว่าลดระยะเวลาประเมินเหลือยี่สิบสี่ชั่วโมงโดยในวันนี้ยี่สิบสามพฤศจิกายนตอนเก้าโมงเนี่ยก็จะมีการประชุมร่วมกับผู้ว่ากทมเพื่อหาคำตอบในเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง
อ้าวก็เลยกลายเป็นเรื่องสำหรับคนนนทบุรีเขาก็จะถือว่าโอละพ่อ ก็ไหนประกาศที่ศาลากลางโดยสปภว่าหนึ่งเมตร
อืม ค่ะ
พอมาดูกลายเป็นเจ็ดสิบห้าเซนแล้วบอกว่าจะประเมินอีกครั้งหนึ่งเช้าวันนี้แล้วมาว่ากันอีกทีเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นบรรยากาศก็ตึงเครียดอย่างที่เห็นนี่นะครับท่านผู้ชมครับ ช่วง